ท่านใดจัดไอ้สองกล่องนี้แล้วบ้างครับเขาว่าคุ้มเลยหนึ่งกล่องได้ประมาณกี่ M แดงหนึ่งกล่องได้ประมาณกี่ M เอาตามจริงนะครับไม่ขิงครับเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ซิผมสองร้อยได้ สี่พัน กว่าถือว่าโอเคนะกล่องแดงเติมไป หนึ่งพัน รวมโปร เอ็กซ์ สอง ได้ สองหมื่นห้าพัน เย้เคคุ้มนะเนี่ย ไหนดูซิครับเฮ้ยผมว่าคุณผู้ชมจัดกล่องแดงแม่งเลยป่ะผมว่านะคุ้มว่ะจัดไปเลยดีกว่าครับผม แลกเชลก่อนนะ ไหนๆก็มาขนาดนี้ได้ผมจะแลกโมบายด้วยนี่เลยนะครับผมจัดไปดิ ได้มา สองพัน ครับสวยนะครับผมโอเค แลกเสร็จเข้าซื้อในมือถือต่อด้วยนะครับผมมา สองพัน จัดไปครับผมเขาบอกว่าคุ้มใช่ไหม สองพัน สองหมื่นห้าพัน มันดีกว่าเติมกิจกรรมอีกแล้วเนี่ยถ้าเอาจริงครับก็จัดไปดีครับผมหวังว่าจะคุ้มนะหวังว่าหวังว่าเราจะไม่เจ๊งนะครับ ร้านแอดฟินบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ROV และ Free Fire สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่เกม FIFA Online สี่ แล้วก็ผม ARGz กันอีกแล้วนะครับก็ต้นคลิปผมผมเพิ่งซื้อแพ็คนี้ไปผมเห็นเขาบอกว่ามันคุ้มนะครับไปอ่านในกลุ่มมานะผมก็เลยเติมไป หนึ่งพัน คูณสองครับผมแลก เอ็ม ซี มาครับผมแล้วก็ไปซื้อในมือถือมาแล้วก็มาเปิดในคอมนะครับสำหรับกล่อง BP สุขสันต์นะครับผมเป็นกล่องอของวันอะไรนะวันตรุษจีนนะครับผมกล่องเงินนะครับเห็นคนในกลุ่มบอกว่าเติม สองพัน เนี่ยได้มา สองหมื่นห้าพัน เลยนะครับผมซึ่งผมได้กิจกรรมเนี่ย สองพัน เนี่ยผมไม่เคยเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เอ็ม เลยนะครับผมผมเลยคิดว่ากล่องนี้แหละมันจะมากอบกู้ความคุ้มให้กับผมนะครับผมหลังจากที่ไม่เคยคุ้มมานานนะครับผมก็จะรับมาเลยครับผม หกสิบ กล่องเลยปะอันนี้ครับไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันสิบชุดนะครับผม มาดูกันว่าอุ้ยหกสิบชิ้นเลยนะครับมาดูกันว่าเราจะคุ้มหรือเปล่านะถ้าอันบนๆออกเรื่อยๆเนี่ยคุ้มแน่นอนคุณผู้ชมครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมว่ามันจะออกแต่อันเนี้ยอันสองอันล่างสามอันล่างเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆครับผมมารีวิวให้ดูกันนะครับไป ยาวๆครับ ดูเรื่อยๆดูดิมาแบบเนี้ย โอ้โหมาแบบเนี้ยเชื่อแล้ว เอาสองร้อยล้านโอเค ดูยาวๆโอ้โหมาอีกแล้วครับ เออสองร้อยล้านมาเยอะๆก็ได้ครับโอ้โหอันนี้มาอีกแล้วพันล้านยังไม่ออกเลยนะ เชื่อแล้วครับพันล้านมาสักอันหนึ่งสามร้อยห้าสิบโอเคเริ่มเยอะเริ่มเยอะสามร้อยสิบอันหนึ่งครับ สองร้อยเริ่มเยอะเอาหมดแล้วเปิดทีละสิบเหรอ ทำไมไม่เปิดให้หมดเลยวะ มาสามร้อยสิบครับ เอ้ยสามร้อยสิบมาเยอะอยู่นะอันนี้มาอีกแล้ว สามร้อยห้าสิบอันหนึ่งครับผมเสียแล้ว สองร้อยอีกอันหนึ่งครับ เอ้ยพันล้านยังไม่ออกเลยว่ะคุณผู้ชม สามร้อยสิบ สามร้อยสิบมาเยอะก็ดีครับ แต่นี่เยอะกว่านะครับผม เฮ้ยสิบอันแล้วนะอันเนี้ย เอ้ยกดอีกครั้ง ดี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 ขอดีๆดิ สองร้อยพัน เอ็ม แบบคูณสามคูณสี่มาดิฮะ มีไว้ทำไมไม่ออกดิฮะมีไว้ทำไม โอ้จะคุ้มป่าวะเนี่ยผมโดน ผมโดนไปเฮ้ยสามพันครับโอเค มาแล้วมาแล้วหนึ่งครับ สามพัน เอ็ม ครับหนึ่งชุดสองร้อยมาอีก มาอีกหน่อยโล มาสักสองสามรอบได้ไหมเติมไปตั้งสองพันนะครับ มาแค่นี้เหรอ เอาดีๆดิ ยังครับโอ้โหอันนี้มารัวๆครับผม มารัวๆครับผมคุณผู้ชม เออสองร้อยอีกแล้ว สองร้อยอีกแล้วครับ สองร้อยแล้วครับผม คุ้มป่ะวะเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมมันจะคุ้มป่ะวะเนี่ย <laughs> ผมโดนป้ายยาจริงๆวะเนี่ยเหลืออีกยี่สิบชุดเท่านั้นนะครับโอ้โห เฮ้ยเขาเปิดได้ สองหมื่นห้าพัน เราจะถึงหมื่นหรือเปล่าครับเพิ่งได้ สามพัน เอ็ม มาอันเดียวเองครับผมโอ้โหแล้วนี่มารัวๆเลยฮะ คุณผู้ชมโอ้โหสามร้อย โอ้โห กล่องอันลุ้นเนี่ยมาเยอะเหลือเกินนะครับสามร้อยห้าสิบครับผม โอ้โหคุณผู้ชมสิบอันสุดท้ายแล้ว ขอ หนึ่งพัน คูณเจ็ดได้ไหม <laughs> ผมโดนป้ายยาว่ะคุณผู้ชมครับผมโดนป้ายยานะครับผมแต่ไม่เป็นไรอันนี้คือผมไม่ลองเฉยๆนะผมอยากลองเฉยๆนะครับอย่ามาแบบบอกว่าทำไมไม่เล่นกิจกรรมคุ้มกว่าอะไรแบบนี้อันนี้คือผมลองนะครับผมผมอยากลองเฉยๆ มา เฮ้ยมาอีกคันนึงครับโอเค หกพัน ล้านแล้วชัวร์ๆนะครับผม ผมว่าไม่ต่ำกว่าหมื่นหรอกนะครับก็น่าจะพอๆกับเติมกิจกรรมอะ <laughs> คิดว่า ซึ่งกิจกรรมมันได้ลุ้นกว่านะครับเอาจริงเอ้ยโอเค เก้าพัน ล้านเอ้ย หมื่นสองพัน โอ้โหมันมาช่วงท้ายคุณผู้ชมโอเค มันคุ้มตรงนี้นะครับผม เกือบไปครับนี่ครับของที่เราไล่มานะนี่นี่นี่โอเค ก็นี่ครับได้มา หมื่นสองพัน ชัวร์ๆครับผมก็โอเคอยู่เดี๋ยวมาเปิดนี้ก่อนแล้วกันครับนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะผมได้ หมื่นสองพัน ก็โอเคครับแล้วก็รวมกับพวกนี้ด้วยที่ยังไม่แบบยังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะครับผมไปเลยแล้วกันครับการลุ้นสามสิบเอ็ดชิ้นนะครับผม หลักร้อยล้านครับสักคือพันล้านแล้วครับผม หมื่นสามพัน แล้วครับตอนนี้ หมื่นสามพัน แล้ว เฮ้ย หมื่นสี่พัน ครับผม สวย หมื่นห้าพัน ครับผมโอเคได้ หมื่นห้าพัน แล้วคุณผู้ชมครับ ผมว่าถึง สองหมื่น นะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ครับประมาณนั้น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ครับ แล้วก็อันนี้ครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครับ หมื่นเจ็ดพัน แล้วคุณผู้ชมเฮ้ยคุ้มแล้วเนี่ยอันนี้อีก หมื่นเก้าพัน ประมาณหมื่นประมาณ สองหมื่น แล้วไป สองหมื่น ครับนี่ครับเนี่ยรวมอันนี้ก็ สองหมื่น พอดีผมว่าตอนแรกผมมีอยู่พันกว่าครับผมเนี่ยครับได้มา สองหมื่น เอ็ม โอเคนะคุณผู้ชมนะไม่แย่นะครับผมถึงเราจะไม่ถึง สองหมื่นห้าพัน เหมือนเขาแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอะโอเคอยู่นะครับผมไม่แย่ไม่แย่นะครับเฮ้ยก็ดีกว่าเอาไปลุ้นแบบกิจกรรมแล้วแบบเจ๊งนะครับผมกิจกรรมคือเปิดมาเนี่ยมันไม่ได้สองหมื่นชัวร์นะบางทีมันก็ต้องเอาไปขายด้วยนะครับผมก็เป็นทางเลือกที่ดีนะเนี่ยผมเอามาเปิดแบบลุ้นเงินชัวร์นะผมถ้าใครอยากลุ้นก็เข้ามาลุ้นกันได้นะครับผมได้เงินแน่นอนนะครับผมแต่ว่าถ้าดวงไม่ดีก็จะออกอันสามอันล่างรัวๆนะครับผมอันนี้คือผมแบบมันไม่ดีตอนท้ายไงได้ หนึ่งพัน คูณสามเนี่ยมาประมาณ สามสี่ อันมั้งนะครับผมแต่ว่าเสียดายนะสองอันบนไม่ออกเลยครับถ้าสองอันบนออกนี่คือโคตรคุ้มเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับผมแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้ผมมาเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วผมมาลองให้ดูเฉยๆครับอยากลองนะครับก็ถ้าใครดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่อง ARG กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ผมมาเปิดให้ดูเฉยๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ